Hello everyone สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ English Class นะคะ วิชาภาษาอังกฤษในชั้นป .สาม กับครูดานั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะจะใช้ควบคู่กับใบงานระหว่างวันที่ ยี่สิบ กันยาถึง สิบเอ็ด ตุลาค่ะ หากนักเรียนมีข้อซักถามตรงไหนนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างขวามือได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านหน้าใบงานแผ่นแรกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สไลด์แรกกันเลย โอเค สังเกตจากตรงนี้แล้วนะคะ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมเอ่ย เกี่ยวจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูไปก่อนเนาะ ด้านซ้ายบนนะคะ เป็นรูปเด็กผู้หญิง แล้วก็มีลักษณะอากาศที่เป็นยังไงเอ่ย ฝนตกอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า rainy rainy ส่วนคำด้านล่างนะคะ sunny sunny ก็คือมีแดดจัดนั่นเอง ต่อมานะคะ ด้านซ้ายมือ สภาพอากาศคือ hot hot ร้อน ตรงข้ามเลยค่ะ ด้านล่าง cold cold อากาศเย็นนะคะ ด้านซ้ายบนนะคะ มีเมฆเยอะเลย ใช้คำว่า cloudy cloudy มีเมฆมากนั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ stormy stormy มีพายุค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นอากาศที่อบอุ่นนะคะ ถึงจะมีแดดแต่ก็อุ่นก็คือไม่ร้อนไม่เย็นนะคะ ใช้คำว่า warm warm ตรงนี้นะคะจะเป็นโครงสร้างประโยคนะคะ ในการถามเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตรงนี้นะคะจะถามว่า What's the weather like today? What's the weather like today? ถามว่าอากาศวันนี้เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะสำหรับคำตอบนะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า it's it's แล้วก็จะตามด้วยสภาพอากาศนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าฝนตกเมื่อกี้นี้เราใช้คำว่า rainy rainy ใช่ไหมคะ ตามโครงสร้างแล้ว เราก็แค่คำนำนำคำว่า rainy ไปใส่ตรงสีแดง ก็จะได้เป็น it's rainy it's rainy คือฝนตกนั่นเองค่ะ หรือ มีเมฆมากนะคะ เมื่อกี้เราใช้คำว่า cloudy cloudy เราจะพูดได้ว่า it's cloudy it's cloudy มีเมฆมากนั่นเองนะคะ สำหรับการถามนะคะว่าเดือนนี้มีอากาศเป็นอย่างไร เราจะใช้คำถามว่า What's the weather like in ตามด้วยชื่อเดือนนะคะ ส่วนคำตอบก็คือ it's แล้วก็ตามด้วยสภาพอากาศเช่นเดิมค่ะ ตัวอย่างเช่น What's the weather like in September? What's the weather like in September? สภาพอากาศในเดือนกันยายนนะคะ เป็นอย่างไร คำตอบนะคะ ตัวอย่าง It's rainy. It's rainy. สำหรับตรงนี้นะคะก็คือ twelve months of the year ก็คือ ง่ายๆก็คือ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนนั่นเอง เดือนต่างๆใน หนึ่ง ปีนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่ด้านซ้ายนะคะ แล้วค่อยไปด้านขวา สี่เหลี่ยมนะคะจะเป็นชื่อเต็ม ส่วนวงกลมนะคะจะเป็นตัวย่อของแต่ละเดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันเลย เดือนแรกนะคะเราจะอ่านว่า January January แปลว่าเดือนมกราคม เดือนที่สองนะคะ สีม่วงนะคะ ด้านล่างลงมาเลย February February เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่สามนะคะ March March มีนาคม April April เมษายน May May พฤษภาคม June June มิถุนายน July July กรกฎาคม August August สิงหาคม เดือนนี้นะคะ September September กันยายน October October ตุลาคม November November พฤศจิกายน แล้วก็เดือนสุดท้ายนะคะ December December ธันวาคม นักเรียนค่อยๆฝึกจดจำไปนะคะ นักเรียนสามารถนำเดือนต่างๆนะคะ ไปใส่ตามรูปประโยคเมื่อสไลด์ที่แล้วได้นะคะว่าอยากจะถามเดือนไหนนะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศ โอเคค่ะ สำหรับคำศัพท์ในครั้งนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการทำใบงานได้นะคะ ก็ควบคู่กับในหนังสือตามหน้าที่คุณครูระบุไว้ในแผ่นแรกของใบงานนะคะ โอเคค่ะ หากนักเรียนมีข้อซักถามนะคะ สามารถทักมาถามคุณครูได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ โอเค goodbye.